Never back down, we will not relent. Now and never till the day that we dreamed of.
หลังจากที่พระเอกได้ตรวจสอบพบว่ามีใครบางคนได้บุกรุกมายังที่สำนักไม้ไผ่สีม่วง ซึ่งพระเอกนะครับผมจึงรีบตามพวกมันไปแบบเร่งด่วน พร้อมกับพูดไปว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันเป็นใครกัน แถมพวกมันนั้นก็ยังรวดเร็วเอามากๆ และพระเอกนะครับก็ได้ตามพวกมันมาจนถึงที่ทางเข้าของสำนักเทียนไหว และพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าคนพวกนี้นั้นมาทำอะไรดึกๆดื่นๆที่สำนักแห่งนี้กัน และทันใดนั้นพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้เดินไปเหยียบกิ่งไม้เข้าพอดี และชายปริศนาทั้งสองคนนั้นจึงได้รีบเข้ามา หาพระเอกของเรา ซึ่งพระเอกจึงได้บอกไปว่าทั้งสองคนนี้นั้นก็ดูแข็งแกร่งมากๆ และถ้าหากพวกเราต้องสู้กันที่แห่งนี้จริงๆแล้วก็มันก็จะต้องเหนื่อยเอาเรื่องเลย แต่ถ้าว่าทันใดนั้นนะครับ มันก็ได้มีคนได้เอ่ยปากพูดกับทั้งสองคนไปว่าข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาหาข้าแบบตรงๆเช่นนี้ เพราะพวกเจ้าก็จะพาปัญหา มาให้กับข้าด้วย เพราะพวกเจ้าเนี่ยก็มักจะสะเพร่ากันแบบสุดๆเลยนะ ซึ่งทั้งสองคนนะครับผม เขาก็ได้บอกไปว่าท่านหัวหน้าลี่ท่านปล่อยให้พวกเรารออยู่ซะนานเลย และถ้าหากมีคนมาเห็นพวกเราเข้า เราจะทำยังไงล่ะ ซึ่งคำว่าหัวหน้าลี่ที่พวกเขาหมายถึง นั่นก็คือปรมาจารย์ลี่แห่งสำนักเมคานะครับ และอาจารย์ลี่เขาก็ได้บอกไปว่าข้าต้องขอโทษด้วย พอดีว่าช่วงนี้สำนักของเรามันก็มีเรื่องยุ่งเหยิงนิดหน่อยได้เกิดขึ้น ซึ่งชายสองคนนี้เขานะครับก็ได้บอกไปว่าแน่นอนว่าพวกเรานั้นก็ได้รออยู่แล้วละ แต่เป็นท่านต่างหากที่ควรจะรีบ เพราะว่าเมียของท่านนั้นก็กำลังป่วยหนักมาก และตอนนี้ท่านหลอดของพวกเราก็ได้สั่งมาแล้วว่าให้อาจารย์ลี่นั้นเริ่มแผนการณบัดนี้ได้เลย และถ้าหากท่านยังชักช้าอีก พวกเราก็เกรงว่าเมียของท่านนั้นก็อาจจะไม่รอด ซึ่งอาจารย์ลี่เขาก็ได้บอกไปนะครับว่าข้าเกรงว่าเรื่องนี้ข้าก็อาจจะไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก แต่อย่างไรก็ตาม พวกเจ้าจงกลับไปรายงานกับนายเหนือหัวด้วยล่ะว่าข้าได้ค้นพบบางอย่างที่สำคัญมากยิ่ง และข้าก็ได้ข่าวมาว่าวู่หยุนเหลียงนั้นก็ได้ติดต่อกับพวกคนจากสำนักเทียนหยุนแบบลับๆอีกด้วย และข้า นั้นก็เกรงว่าพวกเขานั้นต่างก็จะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วละซึ่งชายชุดดำเขานะครับจึงได้พูดไปว่าหูหยุนเหลียงเจ้านั่นต้องการที่จะต่อต้านสำนักเฉาของเราอย่างนั้นหรือซึ่งพระเอกนั้นจึงได้รู้นะครับว่าปรมาจารย์ลี่นั้นได้แอบติดต่ออย่างลับๆกับพวกสำนักเฉา และพระเอกนะครับผมก็ได้เข้าใจแล้วว่าในชาติที่แล้วตอนที่สำนักไม้ไผ่สีม่วงของพระเอกนั้นได้ถูกจู่โจมและถูกฆ่าสังหารจนตายกันหมดสิ้นแต่ทว่าปรมาจารย์ลี่นั้นก็กลับไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่น้อยซึ่งทันใดนั้นกลุ่มชายชุดดำพวกเขานะครับก็ได้นำของสิ่งหนึ่งมามอบให้กับปรมาจารย์ลี่พร้อมทั้งบอกไปว่าท่านหลอดตี้หวูนั้นได้ทำการมอบของสิ่งนี้มาเพื่อเป็นรางวัลสำหรับความภักดีซึ่งมันก็คือยาวิเศษที่จะช่วยให้เมียของท่านนั้นสามารถหายจากอาการป่วยนี้ไปได้และพวกเขาก็ยังได้บอกอีกว่าจงลืมเรื่องสมุนไพรหายากและสมบัติวิเศษต่างๆไปได้เลยเพราะถ้าแผนการครั้งนี้สำเร็จเนี่ยและท่านก็จะได้ครอบครองทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านนั้นอยากจะได้ซึ่งอาจารย์ลี่เขานะครับผมก็ได้บอกไปว่าแน่นอนและข้าก็รู้ดีว่าต้องทำเช่นไร เป็นลำดับต่อไปและงานประลองภายในสำนักนั้นก็ใกล้เข้ามาแล้วและนี่มันก็คือโอกาสที่ดีสุดๆไปเลยล่ะและชายชุดดำเขาก็ได้บอกไปว่าจงอย่าลืมไปล่ะว่านายท่านเตียหวูนั้นกำลังจับตาดูท่านอยู่ตลอดและจงอย่าคิดที่จะตุกติกเราเป็นอันขาดเลยนะซึ่งพระเอกนะครับเขาก็ได้คิดในใจว่าหลอดตีหูนั้นก็ได้ทำการส่งเหล่าสายลับให้กระจายไปทั่วๆและความสามารถที่แท้จริงของเขามันนั้นก็คือเรื่องของการวางแผนนี่แหละและแผนการอันแยบยลมันก็จะพาไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุดและเมื่อคนจากสำนักเชาเนี่ยได้กลับไปนะครับและทันใดนั้นมันก็ได้มีปรมาจารย์คนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาพระเอกพอดีและเขาจึงได้พูดไปว่าเจ้าที่อยู่ตรงนั้นก็โง่เขลามากๆที่ดันมาแอบฟังเจ้าสำนักพูดคุยและอาจารย์หูนั้นจึงได้ทำการโจมตีใส่พระเอกแต่ทว่าเขานะครับผมก็ได้เห็นว่าชายคนดังกล่าวนั้นก็เป็นพระเอกและอาจารย์หู นั้นจึงได้ทำการปล่อยพระเอกให้กลับมายังสำนักไม้ไผ่สีม่วงและอาจารย์นั้นก็ได้มาดักรอซึ่งพระเอกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าชายคนนี้ก็คือปรมาจารย์หวูแต่พระเอกนะครับก็แกล้งบอกไปว่าท่านอาจารย์ลี่ข้าผิดไปแล้วที่มาทำการดักฟังพวกท่านและข้าก็จะยอมเข้าร่วมกับสำนักเฉาก็ได้และอีกอย่างข้ากับลูกชายของท่านนั้นก็สนิทกันมากๆเพราะฉะนั้นแล้วได้โปรดเถอะอย่าทำอะไรข้าเลยซึ่งอาจารย์หูเขาก็ได้บอกไปว่าจงเงยหน้าขึ้นแล้วก็ดูให้ดีๆว่าข้าผู้นี้นั้นก็คืออาจารย์หูไม่ใช่อาจารย์ลี่ซึ่งอาจารย์นะครับผมก็ได้พูดต่อไปว่าเจ้าเองก็คงจะได้เห็นเรื่องทั้งหมดแล้วสิและเจ้าพวกนั้นมันก็เป็นคนจากสำนักเฉาและก็มาที่แห่งนี้ตามคำสั่งของอัศวินทองคำซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของตี้หวูและอันที่จริงไอ้เจ้าพวกนี้นั้นก็แอบติดต่อกันมาเป็นเวลานานแล้วและข้าเนี่ยก็คอยจับตาดูพวกเขาอยู่เสมอเป็นเวลาทั้งหมดห้าเดือนเลยทีเดียวและชือหยางถ้าเจ้าเป็นข้าเจ้าจะทำการทำเช่นไรต่อไปซึ่งพระเอกนะครับผมก็เลยได้บอกไปว่าท่านอาจารย์ข้าก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าข้านั้นก็ไม่ใช่คนที่ฉลาดแต่ถ้าว่าอาจารย์หูเนี่ยนะครับเขานั้นก็ดูออกว่าพระเอกของเรานั้นก็ฉลาดมากๆและเขาก็เลยได้บอกไปว่าชื่อหยางเจ้านะไม่จำเป็นต้องแกล้งไม่ฉลาดต่อหน้าข้าหรอกนะแล้วก็บอกมาเถอะว่าเจ้าคิดยังไงกับเรื่องในวันนี้ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปนะครับว่าพวกเรานั้นก็ควรที่จะเริ่มจู่โจมมันก่อนบ้างก่อนที่เรื่องทุกๆอย่างนั้นมันจะสายเกินแก้เพราะถ้าหากสำนักเทียนไหวนั้นได้ถูกจู่โจมโดยทั้งจากภายนอกและจากภายในแบบพร้อมกันละก็มันจะต้องแย่แน่ๆซึ่งอาจารย์นะครับผมก็เลยได้บอกไปว่าข้าเองก็คิดเหมือนกับเจ้าและศึกการประลองที่กำลังจะมาถึงนั้นข้าก็ได้ทำการบอกให้อาจารย์ลี่นั้นมาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยแต่ถ้าว่าข้าเองนั้นก็ได้เตรียมแผนเอาไว้แล้วละซึ่งทันใดนั้นศิษย์น้องของพระเอกนั้นก็ได้ออกมาข้างนอกพอดีนั่นเองทำให้ทั้งสองนั้นก็ต้องหลบกันก่อนและอาจารย์ก็ได้บอกไปต่อว่าจุดประสงค์ของตี้หวูชิงหลัวนั่นก็คือการทำให้สำนักเทียนไหว นั้นขัดแย้งกันภายในและยังไม่พอมันก็ยังมีคนอื่นอีกที่ไปร่วมมือกับพวกสำนักเฉาซึ่งพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจนะครับว่าการตายของฉีเฉียนชานนั้นมันก็ไม่ได้หยุดการอาละวาดของพวกสำนักเฉาเลยถ้าอย่างนั้นอดีตมันก็ยังไม่ถูกแก้ไขด้วยสมบูรณ์และท่านอาจารย์กับศิษย์น้องถังก็อาจมีอันตรายได้แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าชิงวูคนรักของข้านั้นก็จะต้องมาตายอีกในชาตินี้ด้วยและหากเป็นเช่นนั้นข้าก็คงจะรับไม่ไหวแน่และจากนั้นอาจารย์หูนะครับก็ได้ถามกับพระเอกไปอีกว่าตอนนี้สำนักเทียนไหวนั้นก็กำลังถูกชักยาอยู่เบื้องหลังและเจ้าเองก็พอจะมีคำแนะนำดีๆให้กับข้าบ้างไหมซึ่งพระเอกนะครับผมก็เลยได้บอกไปว่าตอนนี้พวกเราก็ควรที่จะร่วมมือกับสำนักเทียหยุนไว้ก่อนจะดีกว่าเพราะว่าศัตรูของศัตรูนั้นย่อมคือมิตรแท้ซึ่งอาจารย์นะครับผมก็ได้บอกไปว่านี่มันเป็นความคิดที่ดีนะและตอนนี้เจ้าเมืองของเมืองเทียหยุนนั้นก็คือเทียฉีเฉิงและนอกจากนั้นคนที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลกิจการภายในนั้นก็คือเทียปู้เทียนและถึงแม้ว่าเขานั้นจะยังหนุ่มแต่ก็เป็นคนที่ฉลาดเอามากๆเลยล่ะและเขาก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ระหว่างเมืองเทียหยุนและก็เมืองเฉาและทางด้านของพวกเมืองเฉาเองนั้นก็รู้ดีว่าความสามารถของเทียปู้เทียนนั้นก็มีมากมายขนาดไหนและพวกเขาจึงได้ทำการส่งนักฆ่าฝีมือดีมาทั้งหมดยี่สิบกลุ่มและถ้าหากชายหนุ่มคนนั้นตายข้าก็เกรงว่าสำนักเทียนไหวนั้นก็อาจจะต้องถึงคราวล่มสลายซึ่งอาจารย์เนี่ยนะครับผมก็ยังได้บอกอีกว่าแท้จริงแล้วอาจารย์ได้ทำการส่งลูกสาวหรือก็คือแม่นางวูเฉียนไปที่เมืองแห่งนั้นเพื่อไปคุ้มกันเทียปูเทียนนี่แหละซึ่งพระเอกก็ได้ถามไปนะครับว่าตอนนี้สำนักเทียนไหวนั้นก็กำลังมีศึกรอบด้านเลยนะและมันจะดีหรอที่ท่านจะทำการส่งลูกสาวไปที่นั่นเพราะว่ามันก็อันตรายสุดๆซึ่งอาจารย์นั้นก็ได้ตอบไปว่าแน่นอนสิว่าข้าก็เป็นห่วงวูเฉียนมากๆเลยนะแต่นี่มันก็คือทางเดียวที่ข้าจะสามารถพิสูจน์ความจริงใจที่มีต่อ สำนักเทียหยุนได้ ซึ่งอาจารย์ก็ได้บอกนะครับผมว่าในตอนแรกเขานั้นก็กะว่าจะส่งชีเฉียนชานไปยังที่แห่งนั้นเพื่อไปช่วยคุ้มกันเทียปู้เทียนด้วย แต่ถ้าว่าชีเฉียนชานก็ดันมาตายซะก่อน ซึ่งพระเอกจึงได้รู้เลยว่าถ้าหากชีเฉียนชานนั้นได้ไปที่นั่น เขาก็จะถูกชักจูงและก็จะกลายเป็นมหาวายร้าย และก็จะกลับมาฆ่าล้างทุกคนที่พระเอกรักเหมือนในชาติก่อน และอาจารย์นะครับ เขาก็ได้บอกไปต่อว่าจะทำการส่งพระเอกให้ไปยังที่นั่นด้วย เพราะอาจารย์นั้นก็เชื่อว่าถ้ามีพระเอกอยู่ที่นั่นด้วย พระเอกก็จะสามารถช่วยแม่นางวู่เฉียนได้อย่างแน่นอน ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจว่านี่คือโอกาสที่ข้าจะทำการเปลี่ยนแปลงโชคชะตา แต่ทว่าโอกาสนั้นมันก็ดันมาเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้มากเลย และฉากต่อมานะครับผม พระเอกนั้นก็ได้เดินทางมายังที่แห่งหนึ่งตามคำสั่งของอาจารย์หู ซึ่งอาจารย์นั้นก็ได้บอกไปว่าสถานที่แห่งนี้มันก็มีไว้ฝึกวิชาปราณเย็น และมันก็จะสามารถเข้าออกได้ทีละคนเท่านั้น และถ้าหากเจ้าเกิดมีอันตรายใดๆขึ้นมาแล้วก็ข้านั้นก็จะไม่สามารถเข้าไปด้านในเพื่อช่วยเจ้าได้นะ ซึ่งทันใดนั้น อาจารย์พระเอกนั้นก็ได้เข้ามาที่แห่งนี้พอดี และก็ได้ถามกับทั้งสองไปว่านี่เจ้าสองคนมีเรื่องปิดบังข้าผู้นี้อย่างนั้นหรือ ซึ่งอาจารย์หูเนี่ยเขาจึงได้บอกไปว่าเพราะตอนนี้มีสายลับได้แฝงตัวอยู่ทุกหนแห่งข้าจึงไม่สามารถบอกเรื่องนี้ให้กับเจ้าง่ายๆ ซึ่งอาจารย์ของพระเอกนะครับ เขาก็กลัวว่าพระเอกนั้นจะยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะบุกไปช่วยแม่นางวู่เฉียนได้ ซึ่งดาบวิเศษนั้นก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าเจ้าทำอะไรอยู่นะ นี่เจ้ากำลังเสียเวลาอยู่ รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย และจงรีบๆเข้าไปฝึกวิชาในห้องนั้นได้แล้ว และข้าผู้นี้ก็จะช่วยให้เจ้าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้เอง ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการฝ่าฝืนคำสั่งของอาจารย์และรีบเข้ามายังด้านในประตู ซึ่งหลังจากที่พระเอกได้เข้ามาในห้องเย็นเนี่ยนะครับ ดาบวิเศษนั้นก็ได้ทำการดูดพลังความเย็นเข้าไปเยอะมากๆ และดาบวิเศษมันก็ได้ทำการพาพระเอกมายังที่แห่งหนึ่ง และด้านนอกประตูเนี่ยนะครับผม อาจารย์พระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าจงคืนตัวศิษย์ข้ามาเดี๋ยวนี้ เพราะเขา นั้นก็ยังไม่พร้อมสำหรับภารกิจหรอกซึ่งอาจารย์ทั้งสองนั้นก็กำลังจะซัดกันนั่นเองและด้านในถ้ำเมื่อพระเอกนั้นได้ทำการฝันเข้าไปที่กำแพงน้ำแข็งและกำแพงนั้นมันก็ได้ระเบิดออกและด้านในนะครับพระเอกนั้นก็ได้เจอเข้ากับสิ่งของบางอย่างที่มีพลังมหาศาลเป็นอย่างมากซึ่งมันเนี่ยนะครับก็คือชิ้นส่วนดาบเก้าจักรพรรดินั่นเองและหลังจากที่พระเอกได้ใช้พลังวิ่งฝ่าเข้าไปเอามันมาได้สำเร็จและชิ้นส่วนดาบมันก็ได้ล้อมรวมเข้ากับตัวพระเอกซึ่งจากนั้นด้านนอกเนี่ยนะครับผมอาจารย์ทั้งสองนั้นก็กำลังซัดกันอย่างเมามันนั่นเองซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขานั้นก็จะเอาจริงเป็นอย่างมากนะครับและอาจารย์พระเอกนั้นก็ต้องการที่จะปกป้องพระเอกของเราเอาไว้ให้ได้นั่นเองและพระเอกนั้นเมื่อเขานะครับได้รับชิ้นส่วนดาบมาครอบครองแล้วและพลังวิเศษในตัวของเขานั้นมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลมากๆและพระเอกก็สามารถออกมาจากประตูได้ทันเพื่อมาหยุดยั้งไม่ให้อาจารย์ทั้งสองนั้นต่อสู้กันไปมากกว่านี้นะครับซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการใช้พลังปราณเย็นหยุดการโจมตีของอาจารย์เอาไว้ได้ซึ่งพวกอาจารย์ก็ถึงกับอึ้งนะครับผมที่พระเอกนั้นก็สามารถฝึกวิชาได้อย่างเร็วมากๆและเมื่อทั้งสามได้ออกมาด้านนอกพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้เจอเข้ากับท้องฟ้าที่กำลังแปรปรวนอยู่นั่นเอง
Never back down, we will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see.